สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง ยี่สิบเจ็ด October นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำทริค ห้า วิธีนะครับ ที่เราจะออกจาก อาการซึมอาการอกหักได้นะครับ ภายใน หนึ่ง เดือนเนาะ สิ่งที่สำคัญเนี่ยคืออยากให้ทุกคน หลายคนแบบทำอย่างเคร่งครัดแล้วว่าจริงจังจริงๆนะครับ จะเป็นวิธีที่ทำให้เราได้ move on ได้ไวที่สุดนะครับ สิ่งแรกเลยสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำข้อที่หนึ่งนะครับ คือคุณต้อง ยอมรับอารมณ์ตัวเองตอนนี้ให้ได้ก่อนครับ เช่นตอนนี้คุณนะรู้สึกเศร้า รู้สึกคิดถึง รู้สึก เอ่อ อยากอยู่ด้วยหรืออาการอะไรอย่างคุณต้องยอมรับมันก่อนว่าเกิดขึ้น เกิดขึ้นครับ แล้วผมอ่ะอยากให้คุณอ่ะ อยู่กับตัวเอง คือให้อยู่กับอารมณ์เนี้ยไม่เกินสิบนาทีอันดับแรกนะครับสิบนาที สิบนาทีนี้คุณต้องอยู่กับมันให้ได้ พอครบสิบคือเราต้องกะว่าไม่ให้นานที่สุดแล้วไม่ให้ดาวมากที่สุด เสร็จปุ๊บเราก็สำคัญคือพอพอเรารู้ตัวเราต้องสูดลมหายใจ อันดับแรกนี้สำคัญมากครับ คือคีย์เลยคือสูดลมหายใจครับผมสูดลมหายใจให้ลึกๆ แล้วเราจะมาในข้อที่สองครับ ข้อที่สองคือทำอะไรรู้ไหมครับ ข้อที่สองคือคุณต้องยอมรับความจริงครับผม ยอมรับความจริงในที่นี้คือคุณต้องบอกตัวเองว่าเรื่องนี้จบไปแล้ว หรือไม่คุณสิ่งที่ผมทำก็คือ ผมจะบอกตัวเองว่าเราเลิกกันแล้ว แต่การที่คีย์สำคัญเลยนะครับ ที่จะทำให้ มันแบบว่าบอกเรา สิ่งที่ผมอยากจะบอกจะสื่อก็คือ เมื่อเราบอกว่าอาการตอนนี้หรือยอมรับความจริงตอนนี้จะทำให้เราอะ รู้จักตัวเองและกลับมาเป็นปัจจุบัน การที่บอกเป็นปัจจุบันเสร็จปุ๊บคุณต้องพูดออกมาครับสำคัญคือคีย์ในข้อนี้คือพูด พูดออกมาว่าเราเลิกกันแล้ว หรือเราจบกันแล้ว คือคุณพูดปุ๊บจะทำให้คุณรู้สึกว่าอดีตไม่มีแล้ว อนาคตไม่มีแล้ว นี่คือปัจจุบัน นี่คือขณะนี้ครับผม พอเราเข้าข้อที่สองได้ใช่ไหมครับ เรายอมรับความเป็นจริงได้ เรารู้แล้ว อันดับต่อไปนะครับ ที่ผมอยากจะให้คุณทำหลังจากที่คุณรู้แล้ว เฮ้ย มันจบไปแล้วนะ ข้อที่สามก็จะตามมาครับ ข้อที่สามคือคุณต้องเขียน ความดีหรือสิ่งที่มีคุณค่าในชีวิตของคุณ ทุกคนอาจจะบอกคุณค่าอะไร คุณค่าอะไรเนี่ย ตอนนี้ฉันเครียด ฉันเศร้า ฉันมัวหมอง คุณต้องเห็นให้ได้ครับ ว่าในขณะ ที่คุณคบหรือปัจจุบันที่คุณเป็นในตอนนี้ คุณมีความดีอะไร ในตัวของคุณบ้าง ความดีในที่นี้คือแบบ ผมเป็นคนดีนะ รู้ตัวเอง ผมเป็นคนซื่อสัตย์นะ ผมเป็นคน หรือไม่ความดีว่าเอ้ยวันนี้ผมช่วยพ่อแม่นะ วันนี้ผมทำอะไรคุณคิดอะไรก็ได้ที่ ที่มันเป็นความดีของคุณและเป็นคุณค่าของคุณในขณะนั้นนะครับให้คุณเขียนออกมาเขียนออกมา ผมแนะนำนะครับย้ำเลยนี่คือคีย์ข้อที่สามที่สำคัญคือคุณต้องเขียนมันออกมา คุณพูดแต่ถ้าคุณเขียนด้วยเพื่อทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความดีนะคุณจะได้เห็นเลยว่า เฮ้ยเรามีอะไรดีในตัวเราเราเสียคุณค่าอะไรไปเพราะว่าการที่อาการที่เราเสีย หรือเราอกหักเนี่ยเป็นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราด้อยค่าเราแบบไร้ค่าเราเงี้ยเราต้องเห็นก่อนนะครับว่าความดีและคุณค่าของเราคืออะไร ผมอยากให้ทุกคนเขียนมันลงไปครับ แล้วพูดไปด้วยนะมันจะเป็นสิ่งที่ดีมากคือผมทำ ตอนแรกครั้งแรกอาจจะ หนืดอาจจะหน่วงหน่อยแต่ผมเชื่อเลยครับทุกคนจะทำได้และทุกคนจะทำได้ดีมาก ดีขึ้นเรื่อยๆและดีขึ้นเรื่อยๆ พอเราเขียนแล้วเราบอกตัวเองไป มากขึ้นมากขึ้นข้อที่สี่ อันนี้เป็น อีกคีย์หนึ่งที่สำคัญเลยข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่คือคุณจะต้องเขียนเป้าหมายชีวิตของคุณ ขอย้ำนะครับเป้าหมายชีวิตของตัวคุณเอง คุณต้องเขียนไปเลยครับเขียนหรือคุณนึกได้หรืออะไรได้คุณเขียนมันลงไปเขียนมันออกมา เป้าหมายชีวิตฉันจะเป็นยังไงคือคุณไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าเอ้ยเป็นไปได้หรือเป็นไม่ได้คือเขียนไปแล้วเขียนในสิ่งที่เราอยากจะทำอยากจะเป็นอยากเขียนให้มันสุดไปเลย เขียนให้มันสุดๆไปเขียนไป แต่ขอย้ำว่าคุณต้องเขียนทุกวัน แล้วบอกตัวเองทุกวันในข้อสามและข้อสี่ ตื่นเช้ามาคุณเขียน ก่อนนอนคุณเขียนเออหรือไม่คือพออารมณ์แต่ละวันมันจะเกิดขึ้นบ่อยๆพอคุณเกิดขึ้นบ่อยๆผมแนะนำให้คุณเขียนทุกวันเขียนนะครับหรือไม่คุณก็ไม่อยากเขียนเราบอกบอกตัวเองพูดให้ตัวเองได้รู้ว่าเฮ้ยนี่ เตือนเราคนนี้นะว่าเรามีความดีอะไรเรามีเป้าหมายชีวิตอะไร เสร็จปุ๊บในเป้าหมายชีวิตที่เราเขียนหรือบอกนะครับผมอยากให้คุณลงมือทำ อะไรก็ได้ให้เกิดขึ้นในเป้าหมายชีวิตในวันนี้ขณะนี้เลยให้ลงมือทำเลยครับ ลงมือทำอะไรก็ได้ที่ในเป้าหมายที่มันจะให้มันเกิดขึ้นภายใน ภายในวันนี้ เป้าหมายในวันนี้ทำอะไรได้บ้าง เป้าหมายในวันเดือนนี้มันมีอะไรบ้างคือมันซอยลงมาตอนนี้เป็นรายละเอียดเนาะแต่คือผมคิดว่าให้คุณทำอะไรก็ได้ ให้เกิดขึ้นและลงมือทำขณะนั้นเลย อืมและข้อที่สี่และข้อที่ห้าครับที่ผมอยากแนะนำเลยข้อที่ห้าคือ คุณจะต้องไม่ฟังเพลงเศร้า อันนี้คือสำคัญมากๆครับหลายๆคนที่แบบเศร้าอยู่ไปชอบฟังเพลงเศร้า ชอบแบบฟังเพลงแบบคิดถึงอะไรเงี้ยผมอยากจะบอกคุณว่ายิ่งคุณทำยิ่งคุณ ยิ่งคุณฟังยิ่งคุณดึงเอาสิ่งนี้เข้ามาในหัวคุณคิดว่าคุณจะสามารถที่จะจะ move on ไปได้ไหมคุณจะไปต่อได้ไหมอ่ะในเมื่อคุณยังแบบเหมือนกับคุณกำลังก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเสร็จปุ๊บพอคุณฟังอ่ะเหมือนคุณต้องก้าวกลับมาก้าวกลับถอยหลังเข้ามาอีกมันจะอยู่อย่างเงี้ยครับไปกลับไปกลับไปกลับ นี่คือห้าข้อครับห้าวิธีที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนให้ลงมือทำนะครับ แล้วจะมีจะทำให้เราสามารถ move on ได้เร็วขึ้น ใช่ครับแล้วมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในห้าข้อนี้นะครับมันจะเรียงลำดับมาแล้วผมอยากให้ทุกคนลองไปทำดูครับ ข้อที่หนึ่งคือยอมรับ ยอมรับกันเลยครับว่าตอนนี้เราเศร้านะเรา เราคิดถึงนะเราอยากโหยหาเราคือคุณยอมรับไปเลยข้อที่สองพอเรายอมรับเสร็จปุ๊บอยากให้คุณสูดลมหายใจลึกๆทุกครั้งนะครับที่เกิดขึ้นสูดลมหายใจลึกๆแล้วคุณก็ มาในข้อที่สองทันที คุณยอมรับความเป็นจริงและพูดออกมาว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้เราเลิกกันแล้วหรือพูด หรือพูดอะไรก็ได้ที่แบบเฮ้ยเราเลิกกันแล้วเราจบกันแล้วคือคุณต้องพูดออกมาพูดออกมาให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เรามีสติแล้วนะ อนาคตอนาคตไม่มีแล้วนะ อนาคตที่สร้างด้วยกันไม่มีนะอดีตไม่มีแล้วนะตอนนี้เราอยู่กับปัจจุบัน ใช่ครับ แล้วมาข้อที่สามเนี่ยให้คุณเขียนคุณค่าในชีวิตของคุณ สิ่งที่ดีงามในชีวิตของคุณเขียนออกมาครับหรือพูดออกมาให้มากที่สุด นึกถึงไงก็พูดออกมา เรามีความดีอะไรงามนึกถึงพูดออกมา แล้วมาข้อที่สี่คือเป้าหมายครับอันนี้สำคัญมากคือเป้าหมายชีวิตคุณต้องเขียนมันออกมา พูดมันออกมาก่อนนอนก็ได้ครับตอนเช้าอันนี้คือผมทบทวนเนาะแล้วข้อที่ห้าคืออย่าฟังเพลงเศร้าหรือไปดึงดูดอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีพลังลดลงอย่าทำครับ แต่สำคัญคืออย่าฟังเพลงเศร้าอันนี้สำคัญที่สุด วันนี้ผมก็แนะนำวิธีห้าวิธีนี้นะครับใครที่ทำแล้วได้ผลไม่ได้ผลก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็บอกได้ในใต้คลิปเนาะ จะได้มาแชร์กันนะครับสำหรับผมเนี่ยที่ทำมาก็ผ่านมาได้ดีครับนี่ประสบการณ์จากตัวผมเองที่ทำนะครับแล้วคือดีขึ้นเราสามารถที่จะ คุยกันได้ปกติไม่ได้เป็นอะไรเรารู้สึกแบบเออเราไม่ได้รู้สึกเจ็บหรืออะไรแล้ว มันคือสิ่งที่ดีในตัวที่ผมที่เขาแนะนำที่ผมทำได้นะครับก็จะมาแชร์ให้ทุกคน ใครที่มีความไม่ได้ก็ฝาก พิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้วยเนาะแล้วก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ